เริ่มจากสลักเลยครับใหญ่มากดูเทียบกับมือนะเกือบเท่าฝ่ามือครับ น่าจะแกนประมาณ2 นิ้วครึ่งครับ เหล็กตันครับ ใหญ่มาก อันนี้น่าจะเป็นเครื่อง อะไรเนาะ น่าจะปั่นปั๊มหรือเปล่าน่าจะปั่นปั๊มครับ ปั่นปั๊มไฮดรอลิก คิดว่านะเครื่องนี้ครับ โอ้ใช่อยู่ครับ ปั่นปั๊มไฮดรอลิกนะ นี่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นน้ำมันไฮดรอลิก นี่ก็ control ครับ control ยกขึ้นยกลงได้ครับพี่น้องนี่มันมียกขึ้นยกลงได้ครับนี่ มีขายืด ล้อเขาก็เป็น ขอบอะไรเนาะนี่ ขอบ 17.5 ครับนี่ขอบ 17.5 ยาง 75 ครับ 215/75 ล้อกระทะแบบนี้ใส่รถดำพอดีเลยนี่รถดำ6 ล้อ อันนี้ก็เป็นถังลม น่าจะเป็นถังลมครับ คิดว่าน่าเป็นถังลมนะ ดูระบบภายในครับ รองรับน้ำหนัก น่าจะรับน้ำหนักได้เป็น100 ตันนะผมว่าน่าจะได้เป็น100 ตันเลย เดี๋ยวพาเดินชมครับพี่น้อง นานๆจะได้เห็น ชุดบรรทุกเครื่องจักรหนักแบบนี้ครับแต่ว่า ถ้าไม่เป็นงานขยายถนนหรือว่าสร้างสะพานขนาดใหญ่นี่จะไม่ได้เจอครับ เครื่องจักรนี้มีสองลำครับฝั่งนู้น อู้ไม่ใช่ อู้ข้างในมันมี อู้ข้างละ4 ล้อครับ ข้างละ4 24ก็เป็น48ครับ48 ล้อ นี่ ข้างละ4นะพี่น้อง ครับฝั่งหนึ่งนี่จะมี2 คู่ครับก็เป็น4 ล้อ42เป็น48 48 ล้อครับทั้งหมด นี่ก็แผ่นเหล็กตันนะเหล็กหนาครับประมาณสัก เกือบนิ้วครับน่าประมาณ1 นิ้วแล้ว ใหญ่มาก อ๋อเดี๋ยวมาดูอันที่2เหมือนกันไหม มีชุด ปั่นปั๊มไฮดรอลิกด้วยข้างหน้าครับ อันนี้มีชั้น2หรือมัน 48 ล้อครับหนึ่งชุด มันทุกได้น่าจะเป็น100 ตันแหละ เหมือนกันครับเครื่องยนต์ก็ เครื่องยนต์เล็ก เครื่องคูปตามั้งเนี่ยดูเครื่องยันมานะ โอ้มีท่อซิ่งด้วย นี่ครับปั๊มไฮดรอลิกครับนี่ เหมือนกันครับยาง 17.5 ครับ มาตรฐาน ขึ้นลงได้ ยืดเข้ายืดออกได้ไหม หรือว่าน่าจะได้ แล้วมันเลี้ยวได้ด้วยครับนี่มันเลี้ยวได้ บังคับล้อเป็นองศาได้ครับองศาเลี้ยว มีคันชัก โอ้มาตรฐาน อันนี้อะไรนี่ ไว้ต่อออกข้างบ่หรือยังไง แขนข้างบนเนี่ยครับ นี่ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้ผมอยู่ที่จุดเชื่อมต่อสะพานบุรีรัมย์ครับ อำเภอจอมพระไปอำเภอสตึกหรือว่าสุรินทร์ไปบุรีรัมย์ครับ พอเห็นเครื่องจักรแปลกๆก็ถ่ายให้ได้รับชมนะพี่น้อง ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้นะ และเขาก็จะมีหัวลากครับหัวลากมาต่อ ลากมาต่อคันนี้แหละดึงไป มี2 คันนะ มันทุกรถเครนมาหรือเปล่าน่าคิดว่าน่าจะขนรถเครนมาครับ รถเครนใหญ่ นี่ครับกำลังยกของอยู่ บนสะพานนู่นครับ มีสลิงแกไว้ใช้วะใหญ่มาก สลิงครับนี่2 นิ้วคนครับ คัน จะมีทั้งเบรกทั้งอะไรเลยแหละมั้ง โรเบต48 ล้อครับทั้งหมดข้างละ24ประมาณนี้นะพี่น้อง เห็นอะไรแปลกๆก็ถ่ายได้รับชมครับ ขอบพระคุณมาอย่างมากที่เข้ามาตามรับชม ในคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม ให้กำลังใจในช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ